Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับ เกมสุดท้ายของ Hollywood Game Night Thailand ติดตามกันเลยนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 นะครับ เกมสุดท้ายนี่ต้องบอกเลยว่าต้องใช้เพลงในการตัดสิน เพราะว่าเขาคือเทพของเพลงทั้งสองทีมเลยทีเดียว เดี๋ยวคุณคอยดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาเก่งกันขนาดไหน เกมนี้เกี่ยวข้องกับเพลงนะครับ แต่คนตอบไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยกับเพลงฮิตปิดหู ขออนุญาตบีบกับเกมนี้ให้กับทีมที่จะได้เล่นก่อน คือคนที่คะแนนนำตลอดเวลา จากคือพลิกเกมเขาคือ fighter เขาไม่ยอมแพ้ทั้งๆที่เสียเปรียบมาเขาก็ไม่ยอมแพ้ เก็บสะสมไปทีละเกมทีละเกมจนได้เยอะมากตอนนี้ คราวนี้มันต้องมีหนึ่งคน
จะตายตอนนี้แหละ
ที่ ใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วนั่งตอบชื่อเพลง ตอบได้หนึ่งชื่อได้ไป5คะแนน เราโหวตกันซิว่าเราอยากให้
แขพี่ว่าพี่ฟังดีกว่า เพราะว่าเพลงไทยเนี่ยพี่เป๊ะ
โอ้ย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
จริงป่ะฮะ
เป๊ะอะไรล่ะ
เป๊ะสี่แฟนมีแต่นักร้องแฟนเก่านะ
แรงมากแรงมาก
I'm sorry
ถ้าเป็นเพลงแนวยุค 90 ได้เลยมา
ผมคัดแต่เพลงที่คุณรู้จัก ยังไงก็ต้องเคยได้ยินมา รับประกันได้ พร้อมนะทำให้ได้คะแนนเยอะสุด ใครที่ได้คะแนนเยอะสุดในเกมนี้เนี่ย มันข้อละ 5 คะแนน เพราะฉะนั้นมันอาจจะแซงแล้วก็เข้าสู่รอบแจ็คพอตเลยทันที
โอเค
ตั้งใจ พร้อมเข้าประจำที่ครับเชิญ มาคุณ 3 คนมายืนตรงนี้ 3 คนนี้จะร้องและเต้น และคุณตอบชื่อเพลงให้ได้ เอาคือเต้นมันเป็นการใบ้ว่าอ๋อเพลงนี้นั่นเอง พร้อมยัง โอเค one
ฮะ อยากพูด3คำตอนนี้
<laughs>
ว่าอยากบอก3คำเลย
ว่า
พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
พร้อม 1 2 3 เริ่ม
เต้นท่าเป็นยังไง
พูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าพูดอีกทีคริสติน่าอากีล่า
ไว้นี่ค่ะ
แววตาเจเจตลินก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจ
โอเค
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตตั้งกับไฟเออร์เธอน่ะสวยเซ็กซี่ฮอตตั้งกับไฟเออร์
เต้นตามคุณเต้นตาม
ชอบเล่นกับไฟ
ขอบคุณค่ะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยกับไฟอยู่ใน
ไฟเยอร์บูดาเปสต์ตอนนี้
โอเคอันต่อไป
Let's go beat down a little bit
ลำไยไหทองคำ
ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด
Slow down
Slow
ย่อย่อย่อ
Slow
Slow down
ชื่อเพลง
บาสเกตบอล slow down
ข้ามไปเพลงต่อไป
เอะก็ว่ารักเอะก็คิดถึงแต่เธอไม่เคย
ทำท่าเลย
ท่าคืออะไรล่ะ
ยาพิษอ่ะยาพิษอ่ะกิน
เมา เมาเซ ยาสลบ กินยา
ยามียา
ยาพิษ
ยาพิษใช่ ยาพิษ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้
โปรดส่งใครมารักฉันที
เก่งมากเก่งมากเก่งมากน้องไป
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งพอเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่
คอแห้งคอมันแห้งคอมันแห้ง
ล้องเลียบตามแคมหน้าแคมน้องก็มีของ
อแมนด้า
อาหาร หอย
อะไรอ่ะ
จีหอยจีหอย
จี
หอย
จีหอย
จีหอย
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้า
จ้าจ้าดาคนใจง่ายคนใจง่าย
มาเรเข้ามาดูโคโยตีบนรถปิก
อะไรลูกเกด ลูกเกดเต้โกโก้
เพลงถอดหูได้ถอดละ คุณเก่งมากคุณได้เยอะมากแต่เพลงลูกเกดเต้นอาโกโก้ไม่เคยได้ยินแต่เพลงลูกเกดเต้นอาโกโก้ไม่เคยได้ยิน ไม่มี
แม่บอกไม่รู้จักสักเพลง
เฮ้ยแต่ได้พิมพ์ก็ได้อยู่
ลูกสาวเก่งมาก
อันนี้เขาใส่เต็มมาไม่ได้เคยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะแม่
โคโยตี้เหรอ
โคโยตี้รู้จักป่ะโคโยตี้
รู้จักค่ะแต่ไม่เคยใช้บริการค่ะ เคยแต่ทำเคยแต่ทำ
เราตั้งโจทย์เอาไว้ค่อนข้างจะยากให้พวกเขาเลยนะเพราะว่าสำหรับเกมเนี้ยคุณได้ไปทั้งหมด7เพลง
เฮ้ย
คูณ5เท่ากับ35บวกเก่าอีก44ตอนนี้คุณนำอยู่79คะแนน
เดี๋ยววันอย่าบอกนะ ว่าฝั่งนู้นเป็นเพลงไทยเดิมเป็นเพลงไทยเดิม
ฝั่งนี้จะได้เพลงที่เป็นเพลงไทยกลอน
โอ้โห เป็นยังไง
ทีมคุณชนะได้แต่ต้องได้10เพลง10เพลงถ้า9เพลงเสมอปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็พาพวกคุณทั้งหมดเข้าไปในรอบแจ็คพอตของเราแล้วก็ลองดูว่าจะเล่นอะไรยังไงกันบ้างเพราะนี่คือเกมสุดท้ายทำบุญด้วย ใครจะเป็นคนใส่หูฟัง
นุ้ยเองฮะ
คุณนุ้ยที่เหลืออยู่
ดีเจค่ะ
เพราะเป็นดีเจ
เป็นดีเจรู้จักเพลงเยอะครับ
ดีเจชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทย
เนี่ยผมยูจะพังนะ
ขอโทษนะไม่รู้จะฟังใครดีเนี่ยไม่รู้จะฟังใครดีเนี่ย
อ่ะเตรียมตัวนะครับพวกคุณโอกาสของคุณแล้วถ้า9เสมอถ้า10นะฮะชนะเลยพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญ
สู้ๆครับทุกคน
พร้อมไหม
พูดอะไรได้ยินไหม
พูดอีกทีสิครับแม่ อ๋อ
พร้อม1 2 3
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
เซ็กซี่ sexy lady
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้อง
ถูก
ฝนตกฝนตก ฝน
เวชั่นมาร์ค
ฝนตก ฝนตกไป ฝนตกอะไรวะ อะไรวะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าฝนตกอะไร
ข้ามไหมข้ามไหม
เปลี่ยนได้ไหมข้ามได้ไหม
ข้ามข้าม
ฝนตกอะไรวะ
จะไปกับแสงสี
จะไปกับแสงสีจะไปผีเสื้อราตรีผีเสื้อราตรี
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล
ยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปเพื่อนสนิท
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว
อะไรอะไรอะไร
แหวนโฟแหวน
แวนฟอหล่อเฟี้ยวแวนฟอหล่อเฟี้ยว
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอ
เพลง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 
ขยับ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 เข้ามาสิ
ขยับเข้ามาสิกระแสเข้ามาสิกระแสเข้ามาสิ
หากบางที
อีโง่
ไม่ใช่แล้วล่ะ
อะไร ดูดู ดู คิงคองอะไรวะ โง่โง่ ดูคนโง่ คนโง่ดูโง่โง่ ดูโง่โง่
ก็มัน
หนาว
ได้
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่า
อะไรวะอะไรอ่ะ
ไม่มีวันกลับมา
อะไรอะไร
ตัวเองดีกว่าอย่าหมดเสียเวลาร้องขอ
พูด
เธอไม่มีวัน
เอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยได้
เอาเฮ้ย
เขาไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคย
ซ่อนซ่อนเหม็นเหม็นจมูกจมูกกลิ่นกลิ่นกลิ่นอะไรวะ
ซ่อนกลิ่น
ซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น
คือเอาจริงก็ยังไปต่อได้
อะไรอ่ะ
หมดแล้วหมดเวลา
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
หมดเวลา โอเคถอดได้ถอดได้
ไอ้เก่งมากไอ้เก่ง
ไม่รู้จะดูใครเลยอ่ะ ไม่รู้จะดูใคร
นะครับ
ทำเลยอ่ะ
ขอเคลียร์หน่อย
ว่า
ใครเป็นนักร้องอะคะเพลงนั้นงงไปหมดเลย
ไม่แล้วมาจบ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
อีโง่โง่
ดูโง่โง่
ดูโง่
ดูโง่
ดูโง่โง่เอาละนะ คุณต้องได้10เพลงถึงจะชนะตะกี้คุณว่าได้10ไหมล่ะ
ไม่ได้ได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ได้หรือไม่ได้ถ้าได้9เสมอถ้าได้10ชนะ และทีมของคุณ kiksuwatjanee ได้ไปทั้งหมด
10 10
10เพลง
สมควรได้อยู่นะเดี๋ยวนะ นายบอกว่าของเขามันเป็นเพลงยากไง นายบอกว่าของเขาเพลงยาก
โอ้ยเนี่ยดู
แต่ว่าเพลงพวกนั้นฉันก็รู้จัก
ไม่
จริงเหรอ
ใจเย็นๆแม่
สงสารเขา
เขาอะไม่ได้ยากเนี่ย3คนเนี่ยยากเอง
เพราะฉะนั้นทีมของคุณนะครับรวมเงินให้กับวัดพระบาทน้ำพุ 20,000 บาทแล้ว ส่วนทีมของแขนะครับก็ให้กับกองทุนวิจัยเซลล์บำบัดเพื่อรักษามะเร็ง ศิริราชมูลนิธิ 30,000 บาท
วัน
นี้
ที่ไม่ได้เล่นแจ็คพอตเหนื่อยละ
เหนื่อยไม่เล่นแจ็คพอต คือตอนนี้เรารวมทีมสนุกไหมล่ะพอสนุกปุ๊บคุณคัดมาเลยคุณว่าใครเจ๋งสุดในนี้ ขึ้นมานั่งหนึ่งคนตรงนี้นะเสร็จเรียบร้อยแล้วอีก2คนใบ้กันเองเลยถ้าได้10ชื่อเอาไป100,000 บาท
ทำบุญ
ขอแค่นั้น
นุ้ยใบ้เก่งให้แขตอบ
อ่ะนุ้ยจะเป็นคนใบ้
ฮะ
ใครเป็นคนตอบก่อนเราโหวตกันเลยโหวตอ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
แข
แข
แขตอบ
โดนด่าเดี๋ยวก่อนนะโดนด่าไปแล้วนะโง่เมื่อกี้ไม่ได้นะเลิกคบกัน
อีกคนหนึ่งที่จะมาช่วยนุ้ยคือใครเอาใครโหวต
ไอมาไอมาเอามาเอามา
ไอกับนุ้ยใบ้แขเป็นคนตอบ10ชื่อได้ 100,000 บาทเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านำเงินไปบริจาคเขาจะทำได้หรือไม่สักครู่เดียว
เกมที่5นะคะเกมฮิตปิดหูเป็นเกมที่ยอมรับว่ามีการวางแท็กติกมาอย่างแบบเด็ดขาดมากเพราะว่าจะแบบจะใบ้ท่าไหนจะเต้นจะพูดคำอะไรเงี้ยได้มีการนัดแนะหมดแล้วแต่ว่าถึงเวลาทำจริงเนี่ยชื่อเพลงมันยากมากเลยต้องอาศัยการใบ้ของไอซ์ พาริสที่ยิ่งใหญ่มากบวกกับคุณแม่ที่พยายามตะโกนทุกอย่างทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้ยินคือมันเพลิดเพลินมากอาจจะเป็นแบบเป็นเกมที่ทำให้เราได้แบบแสดงศักยภาพที่แท้จริงของพวกเราออกมานะคะก็คือ เอาชนะไปได้ด้วยเกมนี้